สำหรับงานสัมมนาวันนี้นะครับก็เป็นการร่วมมือกันระหว่าง BBLAM แล้วก็ทาง Wellington Management นะครับก็จะเป็นการสรุปภาพรวมของ ทิศทางการลงทุนนะครับในช่วงข้างหน้านะครับปัจจัยสำคัญต่างๆนะครับที่นักลงทุนเนี่ยจำเป็นต้องจับตามองนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาพรวมของ ตลาดหุ้นแล้วก็เศรษฐกิจนะครับเรากำลังอยู่ในช่วงที่เศรษฐกิจเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงในหลาย ๆ ด้านนะครับในนะครับเชิงโครงสร้างต่างๆ เช่นเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะครับเรื่องของเงินเฟ้อเรื่องของภาพรวมต่างๆนะครับยุคสมัยต่อจากนี้ไปนะครับมันจะแตกต่างจากสมัยก่อนที่เราเคย อยู่กันมานะครับในช่วงก่อนโควิดนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินเฟ้อที่ สูงขึ้นนะครับดอกเบี้ยที่ตามธรรมชาติเนี่ยก็จะสูงขึ้นกว่าสมัยก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนเนี่ยก็จำเป็นจะต้องมองหาโอกาสในการลงทุนใหม่ๆนะครับที่มันสอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจแล้วก็เชิงโครงสร้างเนี่ยที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ในส่วนหัวข้อที่2นะครับก็จะเป็นในเรื่องของ AI นะครับการพัฒนาเรื่องของ artificial intelligence นะครับในการต่อยอดทางธุรกิจนะครับภาพรวมของอุตสาหกรรม ความสำคัญต่างๆนะครับสำหรับนักลงทุนที่จำเป็นนะครับจะต้องพบเจอในช่วงข้างหน้านะครับส่วนที่3นะครับก็จะเป็นเรื่องของอุตสาหกรรม เซมิคอนดักเตอร์แล้วก็เอเชียเทคโนโลยีนะครับความสำคัญของเอเชียกับบทบาทของเซมิคอนดักเตอร์ chain นะครับรวมถึงอุตสาหกรรม IT ในมิติอื่นๆ ในฝั่งเอเชียเนี่ยนะครับที่มีความสามารถในการเติบโตได้ที่ดีไม่แพ้ฝั่งตะวันตกนะครับบทบาทที่ฝั่งเอเชียเสนอให้เนี่ยก็จะเป็นบทบาทสำคัญใน chain อุตสาหกรรมเทคโนโลยีต่างๆนะครับในหลาย ๆ มิตินะครับอุตสาหกรรม healthcare เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่ง megatrend ที่สำคัญสำหรับนักลงทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นการคิดค้นยารักษาโรคใหม่ๆนะครับแนวโน้มทิศทางการรักษาโรคร้ายแรงนะครับซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นการตอบโจทย์สังคม แล้วก็เรื่องของประชากรโครงสร้างต่างๆนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็จะเป็นความสำคัญของอุตสาหกรรมที่จะต่อยอดนะครับแล้วก็สอดคล้องกับวิถีชีวิต แล้วก็megatrend ที่เรากำลังจะเจอกันนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นการสรุปภาพรวมของการลงทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทิศทางเศรษฐกิจที่มีทิศทางที่จะชะลอตัวลงนะครับ ดอกเบี้ยนะครับที่มีทิศทางปรับตัวลดลง รวมถึงเงินเฟ้อนะครับต่างๆ แรงกดดันที่เราเคยเผชิญกันในช่วง 2-3 ปีเนี่ยก็ดูจะปรับลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับโดยปัจจัยสำคัญที่จะช่วยส่งเสริมตลาดหุ้น 2 ปัจจัยสำคัญในปีหน้าก็คือเรื่องของการลดดอกเบี้ยนะครับซึ่งตามสถิติย้อนหลังเนี่ยจะพบว่าการลดดอกเบี้ยเนี่ยมักจะนำมาซึ่งการปรับตัวขึ้นของตลาดหลักทรัพย์นะครับ2ก็คือเรื่องของการเลือกตั้งนะครับความไม่แน่นอนเนี่ยอาจจะสูงขึ้นในช่วงก่อนการเลือกตั้งนะครับแต่หลังการเลือกตั้งเนี่ยส่วนใหญ่ตลาดหุ้นก็จะตอบสนองในเชิงบวกเช่นเดียวกันนะครับซึ่งนะครับ strategy ที่สำคัญสำหรับนักลงทุนที่นะครับแนะนำนะครับก็จะเป็น 3 ส่วนนะครับ1ก็คือเรื่องของ การเน้นลงทุนในหุ้นที่มีคุณภาพดีนะเพื่อกระจายความเสี่ยงนะครับสอดคล้องกับความไม่แน่นอนด้านเศรษฐกิจที่อาจจะเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับในช่วง 1-2 ปีก่อนหน้านะครับส่วนที่ 2 ก็คือเรื่องของการ rotate นะครับออกจากอุตสาหกรรมที่นะครับเป็น technology focus บ้างนะเพื่อสร้างความสมดุลให้พอร์ตนะครับไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรม healthcare นะครับที่มีความน่าสนใจอยู่เสมอนะครับ3ก็คือการ diversify หรือกระจายความเสี่ยงนะครับถ้าเราอยากเติบโตไปพร้อมกับเทคโนโลยีเนี่ยยังมีหลายวิธีนะครับซึ่งหนึ่งในกลยุทธ์ที่สำคัญก็คือการกระจายความเสี่ยงออกจากประเทศพัฒนาแล้วบ้างนะครับโดยเฉพาะในฝั่งเอเชียเนี่ยที่นะครับหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยยังคงให้ผลตอบแทนโดดเด่นกว่า sector อื่นๆอย่างมีนัยสำคัญนะครับแล้วก็นะครับภาพรวมทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นการตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็เน้นถึงอุตสาหกรรมที่สำคัญนะครับแล้วก็กลยุทธ์สำหรับการปรับพอร์ตนะครับเพื่อให้เราสามารถเติบโตไปพร้อมกับเศรษฐกิจโลกแล้วก็การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างต่างๆที่เราพบเจอกันมาได้ครับ